ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍມາແຖວນີ້ນະອ່າສີ່ຫ້າປີຫຼັງຫຼືສິບປີຫຼັງສາມປີຫຼັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະມັນແຕກຕ່າງຫຼາຍນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະຂ້ອຍເຄີຍມາຂ້ອຍເຄີຍມາແຖວນີ້ປະມານໜາວໆປະມານສິບປີຫຼັງແລ້ວແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ຈື່ວ່າແຖວນີ້ເປັນໝ່ອງໃດ OK ຊື່เจ้าได้บ้าง <laughs> เขาหยอกผู้สาวเนาะเขาสิบ่ซื้อเลยแต่เขาสิซื้อผู้สาวอ่าเว้าหยอกเว้าหยอกเด้อเขาสิให้เลือกเอาเลยเนาะว่าน่ะเป็นตัวนกตัวหนูอย่างซี่น่ะเนาะอันน่ะกับแป้งคือกันซื้อเลขอยู่พี่นะว่านั่นน่ะมันต่างท่านผู้ชมเนาะมันสิต่างอยู่เมืองนอกเนาะสวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asian Life in ตอนนี้ครับกำลังอยู่เวียงจันทน์นั่นเองเนาะ in Laos โอเคอ่าตอนนี้เขาอยู่บ้านน่ะนะแถวจอมมณีเนาะแถวบ้านจอมมณีเนาะแต่ว่าน่ะนะถ้าผู้ใดบ่เคยมาแถวนี้นะอ่าสี่ห้าปีหลังหรือสิบปีหลังสามปีหลังก็แล้วแต่เนาะมันแตกต่างหลายนะท่านผู้ชมเนาะค่อยเคยมาค่อยเคยมาแถวนี้ประมาณหนาวๆประมาณสิบปีหลังแล้วแต่ข้อยบ่จื้อว่าแถวนี้เป็นหม่องใดโอเคเดี๋ยวนะค่อยต้องได้ถามเพิ่นเนาะถามเพิ่นว่าน่ะนะแถวนี้มันอยู่หม่องใดนี่เนาะอันอันนี้คือแถวจอมมณีเนาะค่อยสิค่อยสิถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนเบิ่งเด้อเด้ออันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบบรรยากาศสดอ่าโคตรนะคลาสสิกเนาะแบบขายเลขเนาะขายเลขยังยังคือสมัยแต่กี้อยู่เนาะสมัยแต่ก่อนนั่นนะท่านผู้ชมเนาะผู้ดาวเลขออกอยู่เหรอขายตัวไหน
ขายเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ว่า
มาชื่อเจ้าได้บ้าง <laughs> เขาหยอกผู้สาวเนาะเขาสิบ่ซื้อเลขแต่เขาสิซื้อผู้สาวอ่าเว้าหยอกเว้าหยอกเด้อเขาสิให้เลือกเอาเลยเนาะว่าน่ะเป็นตัวนกตัวหนูอย่างซี่น่ะเนาะอันน่ะกับแป้งคือกันซื้อเลขอยู่พี่นะว่านั่นน่ะมันต่างท่านผู้ชมเนาะมันสิต่างอยู่เมืองนอกเนาะเขาเจ้าสิให้เลือกเอามันอ่าเจ้าฝันเห็นงูบ่ฝันเห็นงูเจ้าก็ซื้ออ่าเจ้าก็ซื้องูฝันเห็นงูงูเนาะอันนี้ฝันเห็นฝันเห็นควายเจ้าก็ซื้อควายสินะเห็นบ่มันสิมีตัวเลขมาเนี่ยให้เขาเลือกเนาะท่านผู้ชมเนาะข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันสิต่างจากกันนะอ่ามันสิต่างจาก Powerball หรือว่ามันสิต่างจากกันนะ Mega Million อย่างพวกนั้นของที่อยู่อเมริกานะท่านผู้ชมเนาะอ่าอยู่แต่ละประเทศก็ต่างกันเนาะแต่ว่ามื้อนี้ข้อยสิซื้อเลยให้ให้ทุกคนลองเบิ่งเด้อมันออกมานี่บ่ออกจากโมง
ออกตอนแปดโมงตรง
เอาแปดโมงครึ่งอ่ะนะซื้อตัวเท่าไหร่
ซื้อต่อเท่าไหร่ก็ได้
แบบเขาเจ้าซื้อกันนะแปดร้อยล้านเก้าร้อยล้านเนี่ยเขาซื้อตัวเท่าไหร่
อ่าซื้อเป็นเลขหกโตซื้อหลายพันมันจะได้ถ้าซื้อเลขหกโตนะพันหนึ่งจะได้สี่ร้อยล้านถ้าซื้อสองพันก็ได้แปดร้อยล้านซื้อสามพันก็ได้ พันกับสองร้อยล้าน
ถึกสองพัน
สามพัน
สามพัน
มันขึ้นกับเจ้าอ่ะที่ถือในพันเสีย
เอาใครจะได้พันสองร้อยล้านนะจะไม่ค่อยรู้จักตัว
เอ่อเออซื้อเป็นซุ่มหมอ
ซื้อไหนก็ได้ความผมจะซื้อแต่ว่าเจ้าซื้อใคร
อ๋อ เอาซุ่มไปเสี่ยงเอาเนาะ
เออ ที่ตัวนึงเลยพันสองร้อยล้าน
ต้องถือเป็นเลขหกตัวต้องถือทุกตัวได้
โอเคโอเคโอเค
มีแต่เสี่ยงเอา
ว้า แล้วแล้วพันสองร้อยล้านนั่นเท่าไหร่ล่ะตัวนึงไง
เอา ออกจากแป๊บนึง
โอ้บ่ได้ได้กระเป๋า โอ้ท่านผู้ชมเนาะอันนั้นน่ะเขาเจ้ากสิมีเนาะ
เอามา
machine ตัวน้อยๆไปนี่ให้เฮาอีกเนาะ
เพราะว่า
แล้วก็ถ่ายบรรยากาศนำ เห็นบอกท่านผู้ชมอานานาท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะแบบว่าเป็นของธรรมดาเนาะแต่ก็คิดว่าหลายๆคนที่คนคนอยู่เมืองนอกเนาะอาจจะอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ อันนี้เลขกับว่านี่
แม่ แบบเขา
นี่ใส่เลขข่อย
นี่หกโตเลยเห็นปะ มันมีสิบสองหูให้เสี่ยง
อ๋อแต่ว่าทั้งหมดคือสามสิบห้าพัน
สมมติ แม่นสมมติว่าเลขออกตอนแปดโมงครึ่งเนาะเลขออกศูนย์เจ็ดสามสามหกห้าเดยวเจ้าถือทุกโตเลย
เออ
แล้วอ่ะนะจะได้อยู่พันกับสองร้อยล้านถือเบอร์ทุกโตได้มีแต่ว่าเจ้าอ่ะ
ห้าพัน โอเคโอเค
เพิ่งตอนที่เลขออกเนาะแล้วเจ้าก็มากวดเบิ่งคืนว่า อ่า เลขเจ้าถือบอค่ะนะ เพราะว่ามันมีทั้งเลขสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัว
อ๋อ สามสิบห้าพันอ่ะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าเขาจ่ายไปสามสิบห้าพันเนาะคันชื่อน้องมัดหกโตกลับมาถึงว่าได้พันสองร้อยล้านพันสองร้อยล้านมาถึงเท่าไหร่วะ พันสองร้อยล้านถึงเท่าไหร่เงินดอลลาร์ พันสองร้อยโอ้ประประมาณแสนดอลลาร์พวกเจ้า ประมาณแสนดอลลาร์เนาะ โอเคท่านผู้ชมเนาะนะนะหลังจากซื้อเลขแล้วเนาะนะจะต้องไปไปปั่นทุกคนเนาะแล้วหลังจากนั้นไปถ่ายบรรยากาศนะนะแถวตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะแถวตัวเมืองเวียงจันทน์ให้ทุกคนเบิ่งนั่นเองเนาะ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
แม้นอยู่แสนไกลสุดแดนดินฟ้า นั้น ทั้งมีสุขสันต์ก็ลืมเวียงจันทน์ บ่ได้ จากนานแสนนานยิ่งห่วง ญาติมิตร ทั้งปวงข้าสุดอาลัย ดวงใจคะนึงทุกวัน เมื่ออยู่ผู้เดียวยิ่งเปลี่ยวยิ่งคิดเศร้า เหมือนนกที่เหงาอยู่ในกรงทอง อาจอ่าน สุขกายทุกใจ เมื่อจากเมื่อยามได้พาแควนถิ่นเวียงจันทน์ ถิ่นฐานนครของลาว จากไป อยู่ใต้ฟ้า ประเทศอื่น ห่างมิตรที่เคยแสนซื่อ ห่างลุงป้า น้าอา ทั้งมีสุขอยู่วังทอง บ่เหมือนเห็นหน้าพี่น้องลาว คิดมาแสนเศร้าห่วงใย มิอาจหลงลืมภาพแห่งความหลัง นั้น ทางฟ้าเปลี่ยนผันก็ลืมเวียงจันทน์ บ่ได้ เมื่อยามหวนมาเยือนถิ่น ใต้ฟ้าเหนือดินลาวนี้เมื่อใด สุขใจเหนือคำกล่าวหา จากไป อยู่ใต้ฟ้า ประเทศอื่น ห่างมิตรที่เคยแสนซื่อ ห่างลุงป้า น้าอา ทั้งมีสุขอยู่วังทอง บ่เหมือนเห็นหน้าพี่น้องลาว คิดมาแสนเศร้าห่วงใย มิอาจหลงลืมภาพแห่งความหลังนั้น ทั้งฟ้าเปลี่ยนผันก็ลืมเวียงจันทน์บ่ได้ เมื่อยามหวนมาเยือนถิ่น ใต้ฟ้าเหนือดินลาวนี้เมื่อใด สุขใจเหนือคำกล่าวขาน
ອັນນີ້ເປັນອັນນາອັນນີ້ໄອສອນເດີເນາະເພິ່ນເປັນເຊີເຟີອັນດັບໜຶ່ງຂອງປະເທດລາວເນາະອ່າຮະເພິ່ນເພິ່ນເພິ່ນພາເຮົາເພິ່ນພາເຮົາທ່ຽວນັ້ນນະທົ່ວນັ້ນນະທົ່ວນະຄອນຫຼວງມື້ນີ້ເນາະອ່າກໍຂໍມາຂອບໃຈເພິ່ນເນາະ ໂອເຄເນາະທ່ານຜູ້ຊົມອັນນ່າຕອນນີ້ອັນນ່າກໍຖືວ່ານະສົມມາພາຄວນເນາະອັນນັ້ນນະໃຫ້ເບິ່ງໃນຕົວເມືອງວຽງຈັນເນາະອ່າກໍຄິดว่าคงจะช่วยให้ทุกคนหลายๆคนเนาะอันน่ะที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองได้เห็นภาพบรรยากาศยามแลงๆเนาะอยู่อันน่ะเวียงจันทน์เนาะเพื่อให้ทุกคนได้หายคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องเฮาว่าซั่นๆเนาะอ่าถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะว่าน่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสบายดีบ๊ายบาย.